โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะจะมาสรุปสิ่งที่จะถูกอัปเดตมาในลีก 3.23 นะครับ มันจะมีอยู่ 3 เนื้อหาหลักๆ ที่จะถูกอัปเดตมาในลีก 3.23 นะ เรื่องแรกเลยก็คือ Content League Affliction ที่จะโดดเด่นในเรื่องของคลาสเสริมที่เพิ่มเข้ามาทำให้เราได้ปรับแต่ง build ของเราให้หลากหลายยิ่งขึ้น 2. Skill gem รูปแบบใหม่ที่หลากหลาย สามารถหาได้จากการเอา skill gem ไป craft ใน Lab 4 Ultimatum is back จะถูกใส่เข้ามาในตัวเกมหลักก็คือเราสามารถเล่น Ultimatum ได้ทุกๆลีกต่อจากนี้แล้ว โอเคครับ เรื่องแรกนะ1 League Affliction พยายามจะพูดให้มันถูกต้องตาม Accent นะก็จากตัวอย่างที่เราเห็นนะ เราจะต้องวิ่งไป map หรือวิ่ง act ไม่ดิเราก็คือระหว่างที่เราวิ่ง map หรือวิ่ง act อ่ะมันจะมีหลุมให้เราลงไปสำรวจป่าต้องเขาเรียกว่าป่าต้องคำสาปเราจะต้องเดินสำรวจป่าหรือเดินตามสิ่งที่เรียกว่า Wisp ซึ่งมันแปลออกมาว่าคือปอย อ่ะเรียกว่าปอยแหละอ่ะเพื่อไปเจอบางอย่างอาจจะเป็น monster บอส NPC ประจำลีกหรือ แท่นบางอย่างที่เขาบอกมาพอหมดเวลาเราก็จะต้องกลับมาสู่จุดเดิมที่เราเข้ามาแล้วระหว่างทางที่เราเจอพวกปอยจะมีด้วยกัน 3 สีก็คือสีฟ้าจะเพิ่ม Rarity สีม่วงจะเพิ่ม Quantity สีเหลือง Yellow เฮ้ยสีเหลืองจะเพิ่ม Currency นั่นแหละพอออกมาจุดเดิมปอยเหล่านี้มันจะส่งผลต่อ monster ที่อยู่ใน map หรืออยู่ในระหว่างที่เราวิ่ง act ได้รับผลดังกล่าวจากสีต่างๆที่เราเก็บไปเก็บมานั่นแหละประมาณนี้ที่เป็น mechanic ของลีกนี้ที่เราเห็นในตัวอย่าง แล้วก็มาถึงส่วนที่เป็นไฮไลท์ของคอนเทนต์ลีกนี้จริงๆก็คือจะเป็น subclass league เรียกว่า subclass league นะที่เพิ่มเข้ามาให้เราได้ up skill ซึ่งจะมีแต้มทั้งหมด 8 แต้มเหมือนกับแต้ม subclass หลักที่เราเปลี่ยนเลยนะก็ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวที่ 1 เลยคือ Warden of Magi ตัวนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้พลังธรรมชาติ และขวดยาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งความเก่งให้ตัวละครเรา Warlock of Mist ตัวนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ซากศพคำสาปเพื่อการเล่นที่แปลกไปจากเดิม Wildwood Primalist ตัวนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้สิ่งที่เรียกว่า charm ช้อนแก้ว เฮ้ย ไม่ใช่ คือการใช้ charm เนี่ยซึ่งจะมีความสามารถของแต่ละ subclass หลักที่เราเล่นในเกม คือทำให้เราได้เลือกปรับแต่ง build ของเราได้ตามที่เราต้องการว่าเราต้องการ charm ของ subclass ไหนเราก็ไปหาซื้อมาอะไรอย่างนี้ และอีกความสามารถหนึ่งของ Primalist ก็คือการเพิ่มช่องเก็บของนิดนึง แล้วก็การหาของจากการเบ่ง Warcry ในตัวอย่างนะ ต่อมา skill gem ที่มีรูปแบบให้เราได้เลือกใช้หลากหลายมากขึ้น ซึ่งจะอัปเดตพร้อมกับระบบที่มีชื่อว่า Transfigure Gem Transfigure Gem เนี่ยคือเหมือนกับการที่เราเอา gem ไป craft แล้วเราจะ craft จากไหนล่ะ ในการลงแลบ4จะไม่มี enchant พวกหมวกรองเท้าถุงมืออีกต่อไปแล้ว แต่จะเปลี่ยนเป็นการเอา skill gem ไป craft เพื่อได้ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยน gem ธรรมดาเป็น Transfigure Gem หรือเปลี่ยน gem support เป็น Empower Enlighten Enhance หรือแม้แต่เพิ่มค่าประสบการณ์ของ gem ที่โดดเด่นจริงๆของระบบ craft นี้คือพวกหัว Enchant แหละ gem พิเศษที่มาจาก Heist ทั้งหลายพวก Anomalous Divergent แล้วก็ความสามารถของ Jewel Unique บางอันจะถูกใส่เข้ามาใน Transfigure Gem เหล่านี้ด้วย ข้อมูลณที่ทำคลิปตอนนี้อาจจะยังออกไม่หมดนะ แล้วก็เรามารอดูกันตอนที่เราเข้าไปเล่นในเกม แล้วก็ patch note ที่ออกมาต่อจากนี้ 3 Content Ultimatum ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนต่างเรียกร้องมาอย่างยาวนาน ในเวลาตั้งแต่ที่มัน จบลีกของมันไปเป็นเวลา 2 ปี ลีกนี้ 3.23 Ultimatum จะได้กลับมาใส่ให้เล่นในตัวเกมเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง Ultimatum จะมาแทนที่ Metamorph Metamorph จะถูกนำออกจากเกมไปเรียบร้อย ของรางวัลจำพวก Catalyst นั้น เราจะหาได้จากการผ่านแต่ละเลเวลของ Ultimatum สำหรับผู้เล่นเก่าที่เคยเล่นลีก Ultimatum ไปแล้วต่างเรียกร้องให้กลับมา และลีกนี้ได้กลับมาสักที และสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะถ้าไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ถ้าถึง 100 ไลค์เยอะไปป่าวะเออนั่นแหละ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ mod ใน Ultimatum อีกรอบนึง ซึ่งผมเคยทำไปแล้วเมื่อสมัย 2 ปีก่อน แต่คือจากการที่มันอัปเดตเข้ามาในตัวเกมหลักของลีกเนี้ยมันจะมีการปรับ mod เล็กน้อยหรือบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งผมจะรอ final ให้มันเรียบร้อยกันว่ามันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นยังไง ก็รอดูได้นะครับทุกคน นอกจาก 3 เนื้อหาหลักๆ ที่ถูกปรับเข้ามาในลีกนี้แล้ว ยังมีเนื้อหาที่ถูกปรับเข้ามาในทุกลีกก็คือไอเทม unique ชิ้นใหม่ๆ ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับลีกนี้นะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการปรับตัวเลข skill gem การปรับ balance skill gem ทั้งหลาย ก็เดี๋ยวผมจะแปะ patch note สำหรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษให้ทุกคนเข้าไปนั่งดูนั่งอัปเดตกันได้นะ สุดท้ายแล้วสำหรับหากใครยังชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะทำออกมานะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้แหละไว้เจอกัน stream หน้าหรือคลิปหน้า โอเค let's go bye.